วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะที่หลายคนรอคอย และเป็นหนึ่งในไอคอนแห่งความแข็งแกร่งของนิสสัน รถกระบะที่ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังและคราวนี้กลับมาพร้อมการอัปเดตใหม่ที่สมบูรณ์แบบกว่าเดิม เรากำลังพูดถึงนิสสันนาวาร่าใหม่รถกระบะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก งานลุยและการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างลงตัวที่สุด นิสสันนาวาร่าใหม่ในรุ่นล่าสุดนี้ได้รับการออกแบบให้มีดีไซน์ภายนอกที่ทรงพลัง ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันผสมผสานกับไฟหน้าเลดที่ออกแบบใหม่ให้คมชัดมีเส้นสายโฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกทั้งความหรูหราและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ตัวถังมีเส้นสายคมชัดตลอดแนวบ่งบอกถึงพละกำลังและความมั่นใจในการลุยทุกสภาพถนน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน เมื่อมองไปที่มิติของตัวรถนิสสันนาวาร่าใหม่ยังคงรักษาความสมดุลระหว่างความใหญ่โต โอ อาร์ และความคล่องตัวในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ทำได้ง่าย กระบะด้านหลังถูกออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น พร้อมพื้นกระบะที่ทนทานต่อการใช้งานจริง และยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้การขนย้ายของสะดวกขึ้นกว่าเดิม เช่นบันไดด้านท้ายที่ติดตั้งมาให้เพื่อให้ขึ้นลงได้ง่าย เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร นี่คือจุดที่นิสสันให้ความสำคัญมากขึ้น เพราะผู้ใช้กระบะสมัยนี้ไม่ได้มองแค่ความอึดถึก แต่ยังต้องการความสบายและความพรีเมียมในการใช้งานทุกวัน ห้องโดยสารของนาวาร่าใหม่มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย เบาะนั่ง Zero Gravity ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสบายช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล วัสดุภายในเลือกใช้ที่มีคุณภาพสูง ผิวสัมผัสนุ่มหรู และการจัดวางที่เรียบร้อยฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่สะดวก ด้านเทคโนโลยีนาวาร่าใหม่จัดเต็มไม่แพ้ เอส ยู วี รุ่นหรูเลยทีเดียวมาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงมีระบบนำทางการเชื่อมต่อ Bluetooth และช่องเสียบ ยู เอส บี ครบถ้วนแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถรับข้อมูลสำคัญได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางหรือการทำงานของระบบต่างๆภายในรถ มาดูกันในส่วนสมรรถนะการขับขี่นี่คือสิ่งที่ทำให้นาวาร่าแตกต่างจากคู่แข่งหลายราย นาวาร่าใหม่มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้ทั้งแรงม้าและแรงบิดมหาศาล ทำให้การออกตัวการเร่งแซงและการบรรทุกเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี หรือถ้าใครต้องการความแข็งแกร่งก็ยังมีเกียร์ธรรมดาให้เลือก ระบบช่วงล่างถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของนาวาร่า ด้วยการออกแบบใหม่ที่เน้นทั้งความแข็งแรงและความนุ่มนวล ผู้โดยสารด้านหลังก็จะรู้สึกสบายกว่ากระบะทั่วไป การเก็บแรงสั่นสะเทือนทำได้ดีขึ้น ทำให้ขับบนถนนขรุขระหรือเส้นทางลุยๆได้อย่างมั่นใจโดยเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย และโหมดการขับขี่ออฟโรดทำให้ลุยดินโคลนทรายหรือเส้นทางภูเขาได้อย่างไม่หวั่น ด้านระบบความปลอดภัยนิสสันให้มาอย่างจัดเต็มกับเทคโนโลยีนิสสัน Intelligent Mobility ที่ช่วยเสริมความมั่นใจให้คนขับมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับวัตถุในจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การถอยจอดหรือการขับในที่แคบเป็นเรื่องง่ายดาย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนชื่นชอบคือนิสสันนาวาร่าใหม่ยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่พัฒนามาให้มีประสิทธิภาพสูง แต่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน้อยลง ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องใช้งานจริงจังและผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว และถ้าใครชื่นชอบการตกแต่งที่แตกต่าง รุ่นพิเศษของนาวาร่าอย่าง Pro ลบ สี่ เอ็กซ์ ก็พร้อมมอบความโดดเด่นด้วยการตกแต่งที่ดุดัน สปอร์ตยิ่งขึ้นล้ออัลลอยลายพิเศษชุดแต่งสีดำรอบคันและสัญลักษณ์ Pro ลบ สี่ เอ็กซ์ ที่สะท้อนถึงความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนิสสันนาวาร่าใหม่ไม่ใช่เพียงรถกระบะสำหรับงานบรรทุกหรือออกลุยเท่านั้น แต่ยังเป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสมัยใหม่ได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะใช้ขับไปทำงานในเมืองใช้เดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว หรือใช้ทำงานหนักๆในไร่นาและก่อสร้างนี่คือรถที่ทำได้ทั้งหมดในคันเดียว เสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันความแข็งแกร่งของโครงสร้างความสบายของห้องโดยสาร เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำสมัย และดีไซน์ที่โดดเด่นทั้งหมดนี้รวมกันทำให้นิสสันนาวาร่าใหม่กลายเป็นกระบะที่ครบเครื่องที่สุดคันหนึ่งในตลาด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนจึงเลือกนาวาร่าเป็นคู่ใจ สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะคันใหม่ที่ไม่ใช่แค่ทนทาน แต่ยังมีความหรูหราและความปลอดภัย นาวาร่าใหม่นี้อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมรถคันนี้ถึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในที่สุดของกระบะในยุคนี้